มาแซ่บๆ พี่น้อง
หวาน
หวานเลยพี่น้อง
เห็นแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีสบายดีพ่อพี่น้องเบิดจุผู้จุคน มาพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำมาม่ากุ้งสะดุ้งพี่น้องเอ้ย
นี่บ่วงอยู่นี่ บ่วงอยู่นี่
ผักเฮาก็มีผักกาดกรอบกับพริกหวานเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง
<laughs>
ยาวบัดนี้พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง
เบา
ตำให้เผ็ดๆ น้ำปลาร้าหลายๆ คือเก่าพี่น้อง
เออ
มา มา
แซ่บ กินบักพริกก่อน นี่ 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 นี่พี่น้อง นี่ พริกหวาน พริกหวาน
คือยุงหลายแท้
นี่หวาน อยากกินพริกหวานนะ โอ้ย ปรุงก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย บอกว่าให้นั่งยอมๆ นั่นนั่งดีดอก
มาแซ่บๆ พี่น้อง
โอ้โห ปะ ยาวมาก เอาเนี่ย
พริกหวานพี่น้อง รู้หวานได้บ่ บ่เคยกินเลย
หวาน
หวานเลยพี่น้อง
ตำมาม่าใส่โซ โอ้ผักก็ได้ ของเนี่ยมันอยากกินพี่น้องเอ้ย ยุงหลาย
เหมือนอยู่ในป่าเนาะ ยุงหลาย
กัดข่อยอีกอ่ะ โตเบิ่มหรือเปล่า
ตำใส่ข้าวปุ้นก็ตำจุมื้อพี่น้อง อันนี้ตำใส่เส้นมาม่าพี่น้อง
ยุงหลาย ยุงหลาย
กินแบบบ่มีความสุขพี่น้อง ยุงมันหลาย
มีความสุขเลยละ โอ้โห โอ้โห มันก็สุกแล้วแหละ
หวานเน้นเนาะ เพื่อมันออก พี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย
หมุน หมุนเลย
พริกใหญ่ พริกหยวก
พริกหวาน เผ็ด อย่าละ ยิ่งกินยิ่งขี้มูกไหล ซุมื้อจักจะกินหยังพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เบื่อคือกัน โอ้ย เดี๋ยวมากินตำ ยังอีกกุ้งตัวนึง กุ้ง พริกมันก็ไม่ได้หวาน กินแบบสดอะ กินฉุนอะ ว่าบ่เผ็ดบ่ ปากแดงหมด แดงแป๊ด แดงแป๊ด เออ พี่น้อง ลาได้แต่เอาบ่ยุ่งกัน
เอาพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็หมดพี่น้อง เหลือแต่เครื่องเทศกับพริก น้ำปลาร้าคือเก่าพี่น้อง มา อิ่มพอดีพี่น้องเอ้ยนะ แล้วคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดี สบายดี